You're watching U B C News.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการนี่แผ่นดินทาง ยู บี ซี เจ็ด วันนี้เป็นการสนทนาในประเด็นอยู่ เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ ซึ่งเราก็ไม่ไม่ทราบแล้วครับว่าเราจะต้องเผชิญชะตากรรมร่วมกันในสภาพอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
มองย้อนกลับไปสักกี่ปีดีครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าถ้าถ้าผมจะเป็นแนวความคิดของผมเลยนะครับถ้ามองย้อนไปประมาณสี่สิบปีที่ผ่านมา
ครับ
คุณณรงค์ก็คงจะทราบนะครับว่าเมื่อสี่สิบปีที่ผ่านมานั้นท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั้น ท่านได้มีการพัฒนาการทางเศรษฐกิจมีองค์กร ระหว่างประเทศเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงนั้นก็มากมาย มีสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีการได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารโลกเป็นเข้าเป็นสมาชิกของ บรรดา องค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะมากได้รับความช่วยเหลือได้รับเงินกองทุน ต่างๆรวมทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยที่มามีบทบาทในประเทศไทยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่ว่าเพิ่งจะมีชื่อเรียกติดปากกันในยุค สี่ห้า ปีที่ผ่านมา กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับถ้ามองย้อนแค่นั้นคุณณรงค์คิดว่าจะเป็นประโยชน์ไหมครับ
ดีมากครับผมผมอยากจะ มองย้อนไปอีกนิดหนึ่งนะครับถึงต้นตอของ การครอบงำที่ว่านะครับผมผมหมายถึงการครอบงำความคิด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดในการพัฒนาประเทศของเรา ซึ่งผมคิดว่าอันนี้แหละครับที่เป็นอุปสรรคใหญ่นะครับที่ทำให้
ครับ
ประเทศไทยของเรานั้นเราพัฒนาแล้วก็ ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยนะครับเราพัฒนาประเทศของเราหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ครับ ครับ
นะครับในในปีหนึ่งเก้าสี่ห้า ทั้งสององค์กรเนี่ยนะครับเกิดขึ้นพร้อมๆกันในปีหนึ่งเก้าสี่ห้า
ครับ
เอ่อ World Bank นั้นก็มีเป้าหมายนะครับชัดเจนนะครับในการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าปรับโครงสร้าง นะครับของประเทศต่างๆซึ่งเสียหายในการสงคราม
ครับ
นะครับ คราวนี้ โดยการที่จะเอาเงินให้กู้ กับประเทศเหล่านั้นนะครับ
ก็คือให้ไปพัฒนาประเทศ
เพื่อไปพัฒนาประเทศ คราวนี้ World Bank ตั้งมาแล้วเก้าปี นะครับหลังจากตั้งมาแล้วเก้าปีนะครับปรากฏว่าประเทศต่างๆนั้นไม่ค่อยยอมกู้เลยครับ
ไม่ไปกู้กับธนาคารโลก
ไม่ไม่ยอมไปกู้กับธนาคารโลกเลยนะครับไม่ว่าประเทศซึ่งเพิ่งได้เอกราชใหม่ๆก็ดีประเทศซึ่งแพ้สงคราม
ครับ
ต้องการเงินทองไม่มีใครยอมไปกู้ World Bank ปล่อยกู้ไปได้แค่สี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญอเมริกันเท่านั้น
โดยที่เตรียมไว้ตั้งเป็นหมื่นล้านใช่ไหมครับ
ครับเตรียมไว้มากมายคือคือฝันว่าใครๆก็คงต้องการเงินกู้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงสงครามนั้นความยากจนก็เยอะนะครับความต้องการสินค้าก็เยอะแล้วก็มันไม่มีเงินตราที่จะไปซื้อสินค้า
ครับ ครับ
นะครับจากผู้ผลิตในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้ามีเงินให้กู้แบบนี้ก็คงจะกู้กันซื้อของกันเยอะแยะนะครับปรากฏไม่มีใครกู้เลยครับขณะเดียวกันนั้นแผนการมาแชลซึ่งเป็นเงินให้เปล่า
ครับ
ในการฟื้นฟูยุโรปนะครับ ได้ให้เงินไปแล้ว สี่หมื่นหนึ่งพัน สามร้อย ล้านเหรียญอเมริกัน
ครับ
นะครับแสดงว่า พอเป็นเงินให้เปล่านั้นประเทศต่างๆต้องการฮะพอเป็นเงินกู้ไม่มีใครต้องการ World Bank ก็เลย ต้องจัดประชุมวิเคราะห์ว่าทำไมประเทศต่างๆทั่วโลกจึงไม่มีใครอยากกู้เงิน
ก็แปลว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยเขาไม่อยากกู้เงิน
ครับ ครับปรากฏว่า
ผลการวิเคราะห์เป็นยังไงครับ
ผลการ วิจัยวิเคราะห์นั้นออกมาว่าประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับอยากจะ พึ่งตัวเอง
ครับ
นะครับอยากจะเรียกว่า ผลิตของที่จะกินจะใช้ด้วยตนเอง
ด้วยตนเอง
นะครับแล้วก็มีความรู้สึกเป็นชาตินิยมค่อนข้างรุนแรงมากนะครับคือคิดว่าไม่ควรจะก่อหนี้ นะครับแล้วก็มองไม่เห็นเหตุผลอะไร นะครับที่จะ ไปก่อหนี้มาเพื่อที่จะให้ประชาชนกินดีอยู่ดี แต่ว่าทุกๆประเทศในขณะนั้นนะครับรวมทั้งประเทศซึ่งเพิ่งได้เอกราช มองเห็นว่าการที่จะพัฒนาประเทศนั้นจะต้องให้ประชาชนมีงานทำ
ครับ
แล้วก็ผลิตสินค้าขึ้นมานะครับเพื่อกินเพื่อใช้ เสร็จแล้วที่ส่วนเหลือนั้นก็ขายออกไป นะครับเมื่อส่วนเหลือขายออกไปแล้วเนี่ยมีเงินส่วนเกินเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเอาเงินส่วนเกินนั่นแหละครับมาซื้อสินค้าที่ไม่มีในประเทศ
ครับ
นะครับทุกคนก็คิดอย่างนี้บอกว่าเอ๊ะไปอยู่ดีๆไปเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยมันจะมีอะไร